ายคาเดียวกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะชายคาเดียวกันค่ะ วันนี้แป๊กพาคุณมาที่อำเภอขลุงนะคะ จังหวัดจันทบุรีนี่เองค่ะ ที่นี่มีความน่าสนใจหลากหลายทีเดียว ใครที่เคยมาเที่ยวเมืองขลุงก็ต้องหลงรักนะคะ แต่วันนี้จะพาคุณมาเรียนรู้อาชีพเสริมค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนตอนนี้กำลังให้ความสนใจนอกจากงานประจำนะคะแป๊กอยู่ที่ B&B Tutor ค่ะ ไม่ใช่แค่จะเป็นการโรงเรียนสอนพิเศษอย่างเดียวค่ะ ที่นี่ยังมีการสอนทำอาหารทำขนมทำเครื่องดื่มต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมให้กับทุกคนนะคะ ในช่วงของบรรยากาศตอนนี้ที่โควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่เราไม่ต้องตกใจเพียงแค่เราป้องกันรักษาตัวให้ดีนะคะ และเราก็มีอาชีพเสริม เราก็คงจะอยู่ได้อย่างดีทีเดียว นี่ค่ะพาคุณเข้ามาในนี้ และพบกับคุณบุตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบุตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุตรแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ค่ะ บุตรนะคะ ชื่อบุษบาพุตานค่ะ
ค่ะ คุณบุตรบาพุตานใครๆก็รู้จักอาจารย์บุตรกันนะคะ วันนี้เรามาที่นี่ดีใจมาก แล้วก็วันนี้เรามีอาชีพเสริมให้กับทุกคนได้เรียนรู้กันด้วยเรานั่งคุยกันหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับ B&B ของคุณบุตร
ตอนนี้นะคะ B&B ของเรานะคะก็อย่างที่ทราบกันก็คือเริ่มต้นจากการสอนพิเศษนะคะแล้วตอนนี้ก็มีในส่วนของหน้าร้านนะคะแล้วก็ที่ตอนนี้ที่แบบเป็นที่นิยมนะคะในเกี่ยวกับคอร์สสร้างอาชีพก็คือเป็นคอร์สทำขนมต่างๆเมนูต่างๆนะคะ
ค่ะตอนนี้เราเปิดได้กี่ปีแล้วคะคุณบุตร
ตอนนี้ในส่วนของคอร์สสร้างอาชีพนะคะก็จะเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วค่ะ
ปีที่ 4 แล้วกับที่นี่นะคะว่างเว้นจากการสอนพิเศษก็มาตรงนี้กลุ่มอายุที่มาเรียนกับคุณบุตรอะค่ะอายุประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็จะมีในส่วนของแบ่งเป็นเกือบทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยเด็กวัยเด็กอันนี้คือเสริมทักษะทั่วไปนะคะแล้วก็วัยทำงานที่ต้องการหารายได้เสริมนะคะหลังจากเลิกงานนะคะเพราะว่าทุกเมนูอะค่ะเราเรียนแค่1วัน
ค่ะทุกเมนู1วัน
ใช่
ระยะเวลาก็ต้องไม่หลายชั่วโมง
ไม่หลายชั่วโมงค่ะ
ค่ะทำให้หลายๆคนได้มีอาชีพเสริมไปอะไรบ้างที่เป็นขนมมีขนมมีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นหมวดหมู่ของเรา
ใช่ค่ะก็จะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะแล้วก็เป็นขนมพื้นฐานที่บุญเน้นขนมพื้นฐานเพราะว่าในสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็บางนักเรียนบางท่านนะคะไม่เคยมีพื้นฐานเลยเขามาเริ่มต้นที่นี่เขาก็สามารถนำไปสร้างอาชีพได้จริงๆค่ะ
บางคนอาจจะมีอาชีพประจำทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีเบรกขนมทำขายอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะต้นทุนการเรียนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเรียนสักคอร์สหนึ่งเริ่มต้นเหมือนวันนี้ที่คุณบุตรจะแนะนำกับแป๊กก็คือเค้กแยมใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรียกว่าเค้กโบราณหรือว่าเค้กแยมยังไงได้บ้าง
อันนี้เป็นที่บุตรตั้งชื่อเองคือเค้กแยม 2020 เพราะว่า
ทันสมัย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีการตกแต่งที่นอกเหนือจาก เมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนเค้กแยมก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีครีมนิดหน่อยเท่านั้นนะคะวัตถุดิบของเราสำหรับคนที่อยากมาเรียนก็ราคาไม่ได้สูงมาก
ใช่ค่ะราคาไม่สูงนะคะเราจะใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาที่เราสามารถ เริ่มต้นได้
เริ่มต้นได้คือมาตัวเปล่า
ใช่ค่ะ
มาตัวเปล่าได้เลยคุณบุตรมีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ห้องสะอาดสะอ้านติดแอร์อย่างดีเลยนะคะเริ่มต้นวันนี้เรามีเค้กแยมนะคะถ้าอย่างนี้เราทำจำหน่ายอย่างนี้ต้นทุนเราได้ขายได้ยังไงราคายังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดอย่างนี้นะคะเราส่วนมากขนมนะคะ ต้นทุนเราจะไม่สูงมากนะคะเพราะว่านึกถึงว่าสมมติแป้งหนึ่งถุงเนี่ยเราสามารถทำได้หลายหลายชิ้นมากๆนะคะแล้วก็การขายเราก็ขายที่ราคาเหมาะสมค่ะ
นะคะต้องกล่าวว่าเราจะไปตั้งหน้าร้านพอเหมาะสมที่ลูกค้าพื้นตลาดแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันแล้วก็สถานที่จำหน่ายด้วยนะคะวันนี้คุณบุตรจะให้เราลองดูการแต่งหน้าเค้กแยมแบบง่ายๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลองเรียนเสริมตรงนี้ดูค่ะคุณบุตรลองทำให้เราดูสิคะ
เราจะเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ตอนนี้หลายๆคนก็จะกลัวเรื่องไขมันทรานอะไรอย่างนี้ทางนี้ใช้วัตถุดิบยังไง
วัตถุดิบของเรานะคะมั่นใจได้เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีไขมันทรานนะคะแล้วก็ในการทำขนมเนี่ยบุตรจะเน้นเกี่ยวกับ วัตถุดิบมากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรืออะไรเราจะใช้แบบแนวเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
ตอนนี้หลายคนก็ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เด็กๆเองตอนนี้ด้วยนะคะขนมเบเกอรี่ยังไงก็ไม่ขาดนะคะเพราะหลายๆคนก็จะชอบทานช่วงเบรกช่วงว่างอะไรแบบนี้นี่คุณจะทำให้เราดูอันนี้เริ่มต้นเป็นตัวไหนคะ
เป็นเราจะบีบดอกนะคะบีบดอกให้ครบทุกชิ้นก่อน
อ๋อเริ่มต้นคือการ
โดยบีบครีม
นะคะนี่คุณผู้ชมดูสีน่าทานมาก สีอันนี้ก็เราเลือกสีชมพูเพราะว่ามันขึ้น
ใช่ค่ะสีชมพูจะเป็นสีที่เด่นแล้วก็สวยงามนะคะ
เนื้อครีมของคุณบุตรเนี่ยมันนุ่มนวลมากเลยอ่ะบางครั้งเราเห็นมันจะเป็นแข็งๆแบบ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นเพราะว่าครีมมันคุณภาพไม่ดี
คือมันอยู่ที่การผสมเนื้อเค้กนะคะจังหวะการตีแป้งอะไรเงี้ยค่ะ
สัดส่วนอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็ วัตถุดิบสัดส่วนต่างๆ
เป็นคนที่มีใจรักทางด้านนี้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกทำขนมพวกนี้มันทำให้เรามีสมาธิแล้วก็สร้างแบบจิตใจที่สงบได้อีกทาง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการที่แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
แถมมีรายได้เสริมด้วยนะคะ
อันนี้พอ เราบีบดอกเสร็จนะคะเราก็จะมา แต่งขอบเหมือนให้เขาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันก็จะดูแบบโดดๆไปนะคะ
อะไร
ใช่ค่ะเราก็จะลากเส้นนิดนึงนะคะให้เขามีแบบ
มีความหวานขึ้นไป
ใช่ค่ะ
นิดนึงนะคะ
อันนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนบางท่านนะคะมาเรียน ก็เขาจะออกแบบเองก็ได้นะคะนี่ก็จะให้ไกด์ไอเดียไปนะคะ
แยมส้มเป็นแยมที่เข้ากับขนมประเภทนี้มากที่สุดไหมคะคุณบุตรคะ
สำหรับแยมส้มนะคะก็จะเข้ากับเนื้อเค้กที่เป็นเนื้อเค้กแบบนุ่มนะคะ
ค่ะอ๋อมันก็จะเข้าได้มากที่สุดเลยนะคะ นี่สวยมากเลยเห็นไหมหวานหวาน
ค่ะ
ปกติเดี๋ยวนี้คนที่แต่งงานเนี่ยเขาก็จะใช้เค้กอย่างนี้ทำเป็นเค้ก
เป็นเค้ก
แต่งงาน
ใช่ค่ะเป็นถ้วยเป็น cup อะค่ะ
เป็น cup อะค่ะเพราะว่าสะดวกให้แขกได้ดื่มกันเนาะได้ทานกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หยิบได้อย่างง่ายด้วย ดูสิคะน่าทานมากเลยทีเดียว ถ้าอย่างนี้ต้นทุนไปจำหน่ายเลยเนี่ยก้อนชิ้นหนึ่งก็ 20 ได้ 25ได้
ที่จริงแล้วบุตรขายอยู่ที่ 15 บาทนะคะ
อ๋อ15 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกำไรก็คือได้กำไรด้วยนะคะใช่ขนมนะคะยิ่งเราทำปริมาณเยอะค่ะ
กำไรก็จะมาก
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมมือต้องนิ่งมากเลยแล้วคุณบุตรแบบลงไม่ได้นะ
แล้วเราก็แต่งเป็นเกสรเขาหน่อยนะคะโดยใช้เยลลี่
เยลลี่แดงนะคะ
เยลลี่แดง
ค่อยๆแต่งเลยนะคะไม่ยากเลยอ๋อมันเพิ่มความเด่นขึ้นมากับขนมอีกด้วยนะคะคุณบุตรคะ
ก็คอร์สนี้นะคะก็มีหลายวัยนะคะที่เรียนไปแม้กระทั่งเด็กๆก็คุณพ่อคุณแม่ก็พามาเรียนนะคะแล้วก็
ต้องจองคิวนานไหมคุณบุตรอย่างนี้
ที่จริงแล้วคือแจ้งล่วงหน้าสักประมาณ2วันนะคะเราจะเตรียมวัตถุดิบแล้วก็สูตรขนมให้เป็นเอกสารการเรียนให้
สะดวกช่วงบ่ายช่วงเช้านี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเราจะเปิดด้วยกัน3รอบนะคะก็มีรอบเช้าเริ่มตั้งแต่9โมงนะคะถึงเที่ยงรอบบ่ายบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงประมาณนี้นะคะแล้วก็รอบเย็นหลังเลิกงานนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ
นะคะเนี่ยคุณผู้ชมในช่วงเวลาแบบนี้นะคะหลายๆคนก็จากงานประจำบางครั้งช่วงโควิดเนาะหลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะแต่การที่มีอาชีพติดตัวจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามหรือว่าความรู้จากการทำเบเกอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ขนมของว่างเมื่อก่อนมีเพื่อนๆมาเรียนทำคอนเฟกด้วยคุณ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ากรอบมากนะคะกรอบนานเลยทีเดียวคอนเฟกนี่ก็มีประโยชน์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะหน้าร้านมีร้านค้าขายอาหารด้วยคุณบุตรทำหลายอย่างมากเลยนะคะเป็นร้านขายขนมของว่างอะไรพวกนี้นะคะ
ทีนี้เราก็
สวยมากอันนี้คือเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะโรยเม็ดสีนิดนึงค่ะเพิ่ม
ขออนุญาตอ่ะคุณบุตรเปิดตรงนี้ให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเม็ดที่แบบว่าเด็กๆจะชอบมากเลยอันนี้นะคะมันจะป๊อปๆนิดนึงนี่
อันนี้แล้วแต่ว่าพี่แป๊กจะโรยไหมคะ
โรยก็ได้ค่ะทำตามสูตรที่คุณบุตรสอนกับลูกศิษย์เลย
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้ว
น่ารักเนาะคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยค่ะคุณเอาไปทานในออฟฟิศหรือว่านักเรียนในห้องแบบแจกปาร์ตี้อะไรอย่างงี้กันก็น่ารักดีอิ่มกำลังดีนะคะแล้วก็การันตีเรื่องของการป้องกันไขมันทรานได้แล้วก็ที่นี่เนี่ยใช้แยมคุณภาพมากเลยเนี่ยเห็นเนื้อส้มเลยนะคะทานก็คงจะนุ่มหอมกำลังดีทีเดียวเห็นไหมคะทุกอย่างต้องปานีคุณผู้ชมมันไม่ยากเลยค่ะหากเราชื่นชอบนะคะคุณบุตรก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยในการสอน นี่หัดทำบางคนนี่เอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้เยอะ
ใช่ค่ะ ก็จัดเบรกอะไรอย่างนี้ก็เขาจะชอบแนวนี้นะคะ
สายแบบบางที่นี่เป็นเหมือนกลุ่มงานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้ทำด้วยนี่นะคะขนมเค้กคอร์สนี้ก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ คุณมาเรียนได้นะคะหนึ่งบางคนมาเรียนทุกคอร์สเลยก็มีเนาะ
ใช่ค่ะบางคนเรียนหลายวิชามากๆนะคะ
ได้เรียนอ่ะแล้วมันก็รู้สึกดีทำให้มีความสุขอ่ะแล้วก็ได้ของที่รสชาติอร่อยแล้วเราทำด้วยตัวเราเองความสะอาดก็มั่นใจได้นะคะ
อันนี้ก็เป็น
เค้กแดงนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมขา น่าทานมากค่ะจริงๆแล้วแป๊กอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาเรียนนะคะแล้วก็ลองดูแต่หน้าร้านนี่ถ้าเกิดใครอยากสั่งก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงปีใหม่นะคะที่ หลายท่านสั่งมาเป็นออเดอร์ชุดใหญ่นะคะ
นะคะนี่บางคนเด็กๆก็ทำได้นะไม่ยากเลยนะคะวันนี้คุณบุตรมีถึง2เมนูค่ะคุณผู้ชมที่เราได้ลองเรียนรู้กันอีกหนึ่งเมนูนี่อยู่บนถาดเค้กที่สวยงามอันนี้คือเค้ก
ฝอยทองค่ะ
เค้กฝอยทองนะคะ เค้กฝอยทองมีความพิเศษยังไงคะคุณบุตร
คือ
ของสูตรของเราตรงนี้
คือลักษณะเด่นของเค้กฝอยทองของเราก็คือจะมีลักษณะที่เนื้อเขาจะนุ่มนะคะแล้วก็วิปครีมจะไม่หวานมากอะค่ะ
อ๋อวิปครีมอันนี้มันแตกต่างกับตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนตรงนี้เราสามารถ เปลี่ยนเป็นเค้กวันเกิดก็ได้นะคะก็คือถ้าเกิดเรามาเรียนเนี่ยบุก็จะสอนแนวเค้กวันเกิดพื้นฐานทำเป็นปอนด์นะคะบางคนอยากเรียนทำเป็นชิ้นก็ได้นะคะ
แล้วอย่างนี้คือกี่ปอนด์คะ
อันนี้1ปอนด์ขนาด1ปอนด์
เล็กๆอย่างนี้นะคะสำหรับทานกันในครอบครัวเนาะคือเนื้อครีมตัวนี้กับตัวข้างหน้าเหมือนกันไหมคะ
เนื้อครีมหมายถึง
ตรงนี้กับตัวที่ทาเนี่ยค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ความพิเศษคือมันจะเบากว่า
เบาแล้วก็ไม่หวานมาก
นี่แม่ต้องขอดูใกล้ๆนะเพราะว่าอยากเห็นฝีมือคุณบุตรแบบอย่างละเอียดจริงๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะตกแต่งขอบก่อนนะคะ
ค่ะขนมเค้กจริงๆแล้วหลายๆคนตอนนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่ามันยังเป็นเมนูที่จะเพิ่มน้ำหนักไหมแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะการเลือกผลิตภัณฑ์เลือกวัตถุดิบคุณบุตรค่อนข้างที่จะ มากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ความนุ่มนวลความหอมนะคะเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีมากสิ่งที่สำคัญคือความตั้งใจนะคุณบุตรเนาะ
ค่ะ
สอนมา4 ปีแล้วตอนนี้ โปรมากกว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละอัน ลองเปลี่ยนเมนูมาลองชิมเค้กที่สดใหม่เนื้อข้างในเป็นใบเตยไหมคะคุณบุตร
อันนี้เป็นเนื้อ วานิลา
อ๋อเป็นเนื้อวานิลานะคะที่นี่อีกอย่างนึงที่น่าสนใจคือบราวนี่
ใช่ค่ะ
เป็นคอร์สที่หลายคนสนใจเรียนมากเลยทีเดียวนะคะบราวนี่นี่เป็นรูปแบบของ เนื้อช็อกโกแลตแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นขนม เป็นเมนูที่เป็นช็อกโกแลตหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นความผสมของเค้กกับช็อกโกแลตเข้าด้วยกันค่ะ เขาจะสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็สามารถขาย Online ได้ตรงนี้จะได้รับความสนใจจาก นักเรียนหลายท่าน
อยู่ได้กี่วันคะถ้าเป็นพวก
บราวนี่นี่ถ้าเกิดเราแช่ freeze อะค่ะอยู่ได้1 เดือน
1 เดือน
1 เดือนแล้วก็เขาไม่ต้องเก็บที่อุณหภูมิเย็นคือก็สามารถได้อยู่ได้ที่อุณหภูมิปกตินะคะ
สามารถขายได้ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ยินดีพร้อมส่งเลย
พร้อมส่ง
นี่ด้วยนะคะ
ส่ง Online ได้นะคะอันนี้เราแต่งขอบข้างล่างแล้วเราก็ข้างบนนะคะ
มาข้างบนนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้จะดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะทำขอบเขาอะค่ะ
ค่ะ ดูสิ ความเป็นเค้กตอนนี้เนี่ยหลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าที่ไหนเขาจะมีแบบสูตรแบบไหน แต่ว่าความหอมนุ่มละมุนเนาะที่คุณบุตรเลือกมาแล้วก็เนื้อสัมผัสต่างๆนี่สำคัญเลยนะคะสำหรับเค้กด้วยนี่ค่ะแป๊บเดียวเองคุณผู้ชมมันเร็วรวดเร็วมากๆเลย
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ฝอยทองนะคะ
ฝอยทอง
ฝอยทอง
อันนี้เป็นฝอยทองรสชาติดีเลยนะคะเส้นเล็กหวานน้อยไม่หวานจัดนะคะคุณบุตรก็จะใส่ฝอยทองให้คุณผู้ชมดูสิความเป็นเค้กที่ผสมผสานแบบไทยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเค้กแบบหนักๆเนาะตอนนี้ก็มีแบบนี้ด้วยนะคะหมวดเค้กที่มีเค้กใบเตย เค้กแยม
เค้กแยมเค้กสตรอเบอรี่เค้กส้มเค้กส้มหน้านิ่มอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ
เค้กส้มหน้านิ่มฝอยทอง
ใช่ค่ะ
ที่ใครตามเพจคุณบุตรอยู่นี่ก็คงจะชื่นชอบ
แล้วก็มีในส่วนของเค้กเป็นลูกส้มอะค่ะที่กำลังนิยม
ค่ะ นี่ต้องใส่ตรงกลางให้มันพอดีพอดีเลยนะคะ1 ปอนด์นะคะอันนี้เค้กฝีมือแบบว่าคุณบุตรเองเลยง่ายๆคุณผู้ชมมันดูง่ายนะแต่มันต้องเรียนรู้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากว่าคุณบุตรจะได้ตรงนี้ก็ไม่ง่ายนะ
ค่ะนาน
การที่จะ
ต้องฝึกฝนใช่
ค่ะแต่ละจุดแต่ละอย่างเนาะ
นะคะแล้วเราก็ใส่เป็นหมุดนะคะหมุด
อ๋อนี่ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นเหมือนเม็ดมุก
เม็ดมุกค่ะแต่ทานได้นะคะมันเป็น
นี่
เราใช้
เราก็จะปานี่ใส่ค่อยโรยไปตัวนี้จะขึ้นให้มันดูสวยงามนะคุณบุตรเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะทานได้
เป็นเหมือนน้ำตาลอัดเม็ดอะค่ะแล้วเขาเคลือบค่ะ
เป็นน้ำตาลอัดเม็ดเคลือบนี่โรยลงไปนะคะ
ทำให้เป็นเหมือนเป็นเหมือนเกสรเขาที่เราบีบดอกอะค่ะ
นี่อ๋อแต่ละบีบดอกลงไป
ใช่ค่ะ
ทานได้นะคุณผู้ชม
ทานได้
เม็ดเป็นเงินๆเอ๊ะได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่ค่ะปานีตมากเลยทีเดียวกับรูปแบบของขนมเค้กนะคะวันนี้เราได้เรียน2คอร์สแล้วนี่เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเราได้เรียนรู้การตกแต่งรูปแบบสีต่างๆแล้วก็การเพิ่มเติมนะของเม็ดมุกสีสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ใส่
เป็น ดอกไม้อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลไอซิ่งที่เขาเป็นเหมือนน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
เราสามารถตกแต่งได้
อ๋อให้ว่า
อันนี้ก็จะมีใช่ค่ะให้สวยงาม
สวยงามด้วยนี่ค่ะ แค่เรารู้จักเลือกซื้อมาใส่มันก็บางคนก็เป็นตุ๊กตาปูน
ใช่
เป็นเหมือนปั้นๆนะคะและนี่ค่ะเพื่อให้รู้ว่าเป็นเค้กใบเตยครีมสดแบบนี้จริงคุณบุตรได้นำอันนี้คือใบเตยสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบเตยคือเราเอามาตกแต่งนะคะตกแต่งให้เขามีสีเขียวบ้างเพราะว่าจะสังเกตว่าจะมีโทนส้มหมดเลยเราจะเอาเขียวไปตัดค่ะ
ส้มขาวนะคะ เพิ่มเติมมาอีกทุกอย่างเราต้องประดิษฐ์ประดอยหมดเลย นี่คือใบของใบเตยธรรมดานี่แหละคุณผู้ชม หลังจากที่เราใช้เป็นวัตถุดิบแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะเสริมเติมแต่งเข้าไปด้วย ดูดีเลยนี่แค่ปักลงไปนะคะ ช้อนให้มันดูรู้สึกตัดขึ้นมาสวยสดใสนี่
อันนี้
นะคะ
จะอีกใบนึง
เราก็จะทำแบบนี้ด้วยอย่างนี้เราขายปอนด์เท่าไหร่นะคะคุณบุตรคะสำหรับปีใหม่นี้ถ้าใครอยากสั่ง
ปีไหนนี้นะคะถ้าเกิด1ปอนด์ก็250 บาท
250 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่ามากคุณผู้ชมดูสิ นี่แหละค่ะอาชีพเสริมไม่ยากเลย
เรียบร้อยค่ะ
สิ่งที่คุณอยากทำนะคะคุณมาที่ B&B ค่ะคุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาตัวและใจและความตั้งใจมานั่นเองที่นี่มีให้ครบอย่างอุปกรณ์เสื้อกันเปื้อน
ใช่มีให้ครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเราจะเตรียมให้ทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของสูตรหนังสือกลับไปและที่สำคัญคือหลังจากคุณกลับไปทำแล้วคุณทำไม่ได้คุณก็สามารถติดต่อเราได้ตลอดก็คือสามารถโทรหาบุตรได้ตลอดแล้วตอนนี้ก็มีในส่วนของวิดีโอคอลได้บางคนนะคะนักเรียนบางท่านวิดีโอคอลจากหน้าเตาเลยถ้าเจอปัญหาปุ๊บก็พูดคุยกันได้เลย
ทำไมอบแล้วมันไม่ฟู
ใช่ค่ะ
บุตรบอกหน่อยไม่เข้าใจอุณหภูมิหรืออะไรมันอาจจะแตกต่างกับในคอร์สที่เราเรียนนะคะนี่คือ2เมนูนะคะที่คุณสามารถมาเรียนได้ที่ B&B ค่ะเพราะว่าที่นี่มีความตั้งใจจริงๆกับการสรรสร้างประดิษฐ์นะคะรูปแบบของอาหารต่างๆนะคะรวมถึงเบเกอรี่ด้วยคอร์สง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองไปหน้าร้านคุณบุตรดู
ได้
อีกที่หนึ่งนะคะซึ่งที่นี่ก็มีแบบคาเฟ่เล็กๆแต่เป็นคาเฟ่ของว่างเนาะเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอาหารต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรชายคาเดียวกันจะพาคุณไปที่ข้างหน้าร้านของคุณบุตรค่ะ
ค่ะ
ชายคาเดียวกัน